ดวงชะตา ของมวลที่ สิบเอ็ด ท่านได้ฟังไปแล้วใช่ไหมครับ แต่แล้วที่สุด มันมี ข้อคิด ที่ต้องรีบ เตือน ให้ท่านรู้ ว่าการใช้ ตาม ลอยกระทงชุดที่สิบเอ็ด เรียกว่า ทะลุแสง ไปนั้น ท่านใช้อย่างนั้นไป ผลมันก็ถ่ายทุกข์ แต่ ความไม่สบายใจ เกิดขึ้นกับอาจารย์ดวงเอง ท่านรู้ไหมเกิดอะไร คือว่า มีสิ่งหนึ่ง ถ้าเราไม่บอก ท่านก็ไม่รู้ และนักศึกษาที่เรียนมา ยี่สิบ ปีนี้ เจอปัญหา เสาคู่ เสาเบิ้ล ท่านดูสิครับเสาพลังจิตเนี่ย ตั้งมาแล้ว เลขสามก็อยู่แนวเดียวกันสองก็แนวหนึ่งก็ได้ อย่างนี้ก็เรียกเสาคู่หรือเสาเบิ้ล แล้วที่สุด มีคนก็ถามผมมาตลอดเวลา ยี่สิบ ปี เสาเบิ้ลทายังไง อาจารย์ดวง ก็ ก็เรียกว่า แข็งมาก แข็งนี่คือใจแข็ง ที่ไม่ยอมบอก ที่ไม่ยอมบอกก็เพราะว่าถ้าบอกไปแล้วนี่ คนที่เอาไปใช้ จะได้ผล มากกว่า ที่ ไม่แก้ไข เราก็บอกว่าเออ เสาเบิ้ลนั้นเสาเลขซ้ำกันเหมือนกัน เวลามีเหตุการณ์อะไร มันก็เกิดขึ้นมาแล้วก็ผ่านไป ท่านที่ได้เรียนได้ฟังมายี่สิบปี ก็ไม่รู้เลยว่าอาจารย์ดวงนี่แกซ่อนความลับเอาไว้ ก็เห็นดีเห็นงามไปเลยว่าเอาเลขเบิ้ลนี่เลขซ้ำนี่ เมื่อซ้ำมันก็กระโดดผ่านไปเลยคล่องตัวไปเลย ตอนนี้ ก็ไม่มีใคร ที่จะสงสัยเพราะอะไร เพราะมันทายได้ครับ ก็อย่างนี้ เมื่อม้วนสิบเอ็ดเนี่ยผมได้บันทึกเทปแสดงผลงานออกไปนะฮะ ที่สุดของที่สุด ผมก็ทายได้ใช่ไหมครับ ถ้าจะต้องรู้ด้วยว่าเขาเนี่ย สามีเขากำลังเปลี่ยนอาชีพเป็น หาที่ดินจัดสรรที่ดินตัดสินใจเฉียบขาด และก็แม้กระทั่งจะเอา ตัวคู่กรรมเลขสอง มาผ่าน เลขสอง เบียด นะ เอาสองมาทายก่อน ผมก็ทายเป็นตุเป็นตาว่าเฮ้ยสองนี่นะ มาตาพันธุมรณะ มหาสิทธิโชคนาวัง จันเป็นอธิบดี คู่กรรมของคุณก็เป็นคนมีความรับผิดชอบ แล้วก็มีโชคดีหาเงินเก่งมีความคิดดี เราก็ทายไปอย่างนี้แหละ คือตำราของโหราศาสตร์พม่าเนี่ย มันมีระหว่าง ภาคเหนือ กับภาคใต้ ตำราทางภาคเหนือ เขาก็เอาแบบนี้นะครับ เสาเบิ้มกับเบิ้มกันทวะ ก็ว่ากันไปเลย แต่ว่าโหราศาสตร์พม่าทาง ทางภาคใต้ ซึ่งอาจารย์ผมเนี่ย แกลุยสำนักเหนือสำนักใต้ มาแล้ว แกก็นำมาเล่า ให้ผมฟังคือสอนผมนะว่า แต่โหราศาสตร์พม่าเองมันก็ยังขัดแย้งกันอยู่นะ อาทิเช่นเสาบนแล้วก็อีกหลายๆมุมมองนะครับ ทีนี้แกก็บอกว่า เวลาเราจะสอนใครเขานี่ เราก็สอนแบบเสาบนกับบนไปเลย แต่ถ้าเวลาเราใช้ เราควรจะใช้ อันที่แก้ไข ผล มันจะรู้สึกว่า ได้ความชัดเจนกว่ากัน ทีนี้ผมเองก็ถามกับอาจารย์ผมบอกว่า ถ้าชะตาคนหนึ่งเนี่ย เราจะเอาใช้ทั้งสองทางดีไหม อาจารย์ผมบอกว่า ถ้า ใช้เพื่อการพิจารณา เพื่อพิสูจน์ ก็ทำได้ แต่เวลา ผลที่มันออกมา เราก็เก็บผลเอาที่มันเป็นเบิ้ลเบิ้ล เสาคู่ทายไปแล้วก็ ประมวลผลเอาไว้ในใจ ว่ามันดีไหม แล้วก็เราใช้แบบแก้ไข ประมวลผลออกมาแล้ว มาประเมินค่า มันดีไหม ถ้ามันดี มันก็กลายเป็นดีสองตัว ก็ดีมากดีหลาย ก็ยิ่งดีใหญ่ แต่ถ้าเราใช้สองแบบ เอาแบบเสาเบิ้ลว่ากันไปแบบตามม้วนที่สิบเอ็ด เมื่อไปเจอเอาผลร้าย ไม่ดี เราประมวลแล้วก็เราประเมินไว้ในใจว่าเออ ชะตาคนนี้มันไม่ดีอย่างนี้นะ เราก็ประมวลเก็บไว้ในใจ พอเอาฉบับแก้ไข ขึ้นมาพับ มันเป็นผลดีนี่นะ ประมวลแล้วเราก็ทายไปเลยว่าดี แต่ในเวลาเดียวกัน เราก็เอาสิ่งที่ ประมวลมาจากเสาเบิ้ลเบิ้ลนั้น มันมีสิ่งไม่ดีเสีย เราถือโอกาสบอกเขาไปเลยบอกว่า ไอ้สิ่งดีมันมีนะแต่ว่าต้องระวังสิ่งเสียตามมา คุณก็ต้องรับรู้รับทราบเอาไว้ ถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วท่านผู้ที่ฟัง เทปมวลสิบสองนี้ ท่านจะรู้หัวใจของอาจารย์ดวงแล้วใช่ไหมครับว่า จริงใจแล้วเปิดเผยออกมาแล้ว เก็บความลับเอาไว้ตั้งยี่สิบเอ็ดปียี่สิบปีเต็ม ก็มาเปิดเอาระหว่างเดือนมกรา ใกล้กาชาดนี้ ก็อยากจะให้ นักศึกษาที่ จะออกงานกาชาดคราวนี้เนี่ย มีคุณภาพ มีคุณค่า เพราะว่า มาในระยะหลังนี้ ผมก็ปรึกษากันแล้วบอกว่า เอาอย่างนี้ดีไหม การสอนด้วย หน้ากระดานกระดานนี้ มันเปิดเผยมากนักในบางอย่างเราก็บอกตรงว่าเราก็อยากจะ ให้ให้เกียรติ กับคนประเภทหนึ่งที่มีใจศรัทธารักเรียนจริงๆเขาจะได้รู้ของจริงรู้ความจริง เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ เราก็ไม่น่าจะเปิดเผยที่หน้ากระดาน แต่เราจะเรียกมาสอนตัวตัวมันก็ทำไม่ได้ เราก็เลยปรึกษากันทั้งนักศึกษา ทั้งคณะกรรมการผู้ใหญ่ของเราบอกว่าเอานี้นะ ผมจะเริ่มออกตำราเป็นเอกสารเป็นชีตขึ้นมา แต่ในเวลาเดียวผมจะออกเทป นะ ออกเทปมา ผมก็เริ่มออกตำรา ที่อัดเทป ทีแรกออกมาชุดใหญ่ก่อน ชุดใหญ่หมายความว่า วิชาการเข้มข้น ออกมาห้าม้วน สุดท้ายม้วนที่ห้าคือ ชุดเท้ามหาพรหมนะฮะ ตำราก็หนักแน่น มีมีเนื้อหาเยอะ อันนั้น มันคิดแล้วมันก็เลยบอกว่าเอางี้ดีกว่า ชุดที่หนึ่งถึงชุดที่ห้าออกมาทีละชุด นักศึกษา ก็ช่วยกัน ชุดละห้าร้อยนะ แต่ไม่เอาเปรียบหรอกเราก็แถมอาหารเสริมสไปริน ให้ไปหนึ่งม้วน ผ่านไปเลยว่า เมื่อท่านได้ ห้าสี่เป็นเก้าลบเจ็ดเหลือสอง คู่กรรม ต้องวิ่งมาที่เลขสอง ตามแบบชุดที่สิบเอ็ด แต่นี่มันบังเอิญสองสองนี่มันเบิ้ลกันใช่ไหมครับ กฎของอาจารย์ภาคใต้เขาบอกว่า ถ้าลงเลขซ้ำกันแล้วเนี่ย ต้องเพิ่มบวกหนึ่งเลขตัวหน้า ในตัวอย่างนี้ สองสองก็กลายเป็นสองสาม ตอนนี้เมื่อเป็นสองสามก็เอาสามมาทาย สามทายก็เราไม่ต้องมากหรอกพอสองสามสองสองสองสาม เราก็มาดูที่หัวเสาเลยครับ มันมีสามรออยู่แล้ว ก็กระโดดจากสองเบียดขึ้นไปสามหัวเสา เราก็เริ่มทายเลยว่าคู่กรรมชะตาของคุณนี้เลขสาม มหาบทอังคารเป็นราชาโอ้ย คุณนี่ได้คู่ดีนะ ทำไมดีอะไร เอ้า ก็อังคารแปลว่าคู่ครองสามีด้วยอีกแรงหนึ่ง แปลว่าสามีคุณนี่มีความสามารถดีจังเลยทำอะไรก็ได้ มีความสามารถในการดำเนินชีวิตได้ดี นี่ นี่เห็นไหม ตอนนี้เอาเลขสามเนี่ยมาทายพลังจิตก่อนว่ามีคู่กรรมที่ดี เอาอังคารไปดูแถวบน สามมันเป็นโภคะใช่ไหมครับ ในม้วนสิบเอ็ดมันเป็นมาตานี่เปลี่ยนมาเป็นโภคะ ก็ต้องบอกว่าโอ้ยนี่คุณสามีคุณนี่เป็นราชาเป็นโภคะ โอ้โหมีมันสมอง ในการสร้าง ชีวิตอาชีพต่างๆให้มันเป็นปึกแผ่นนะเป็นโภคะก็มีสมบัติพัสถานเพิ่มขึ้นที่ ยิ่งทำมากินมันยิ่งรวยขึ้นมีสมบัติเพิ่มขึ้น นี่เห็นไหม ทายแล้วมันสนุกแล้วมันมันกว่ากัน มาบรรทัดที่สองเลขสามมันตรงกับ อังคารปุตตะ อังคารปุตตะนี่เราจะทายว่ามีลูกดีก็ทายได้ แต่ว่า เราจะสอนให้ทายว่าถ้าอังคาร เป็นปุตตะ ก็แปลว่าเป็นคนเข้ากับใครก็ได้ นะ แต่นี้ย้อนไปแผ่นที่สิบเอ็ด สองที่สองสองเป็นมาตา เราก็ทายกันดีว่า สามีคุณมีความรับผิดชอบเข้ากับผู้ใหญ่ได้ มันก็แม่นอีกอะ ทีนี้มาพอมาแก้บ่วงหนึ่งก็ไปแล้วเป็นสามก็บอกว่าเอ้ย อังคารเป็นปุตตะ ก็เป็นคนอ่อนน้อมอ่อนหวานเข้ากับใครก็ได้ เมื่อเข้าผู้ใหญ่แล้วก็ทำตัวเป็นเด็ก ถ้าเราเข้ากับเด็กก็ทำเสมอด้วยเด็กสังคมมันก็ ราบรื่นและแจ่มใส เอาอังคารไปดูบรรทัดที่สาม อังคารเป็นเลขสุภะ อ้าว ก็ดีไปอีกสิสุภะแปลว่า ไหวพริบ แก้ปัญหาเก่งนุ่มนวล ทีนี้เราก็ทายถือว่าคู่กรรมของคุณสามราชาโภคะปุตตะสุภะ โอ้ยคุณนี่ขอประทานโทษเถอะถ้าก่อนที่ทำบุญอะไรมา ชาตินี้จึงมีผัวที่มีความสามารถราชาเป็นโภคะหาเงินเข้ากับใครก็ได้ และแถมยังแก้ปัญหาชีวิต แน่แก้ปัญหาชีวิต ทะลุปูโป่งทุกขั้นตอน ตอนนี้มาบรรทัดที่สี่มาเป็น มหาอุบาทมาเป็นญาติ ไอ้สองอันนั้นแปลว่าไง มหาอุบาทนั้นไม่ใช่เป็นอุบาทอย่างไรนะครับ มหาอุบาทแปลว่าหงุดหงิด หงุดหงิดด้วยเรื่องอะไร หงุดหงิดด้วยเรื่องญาติ เราจะไปเอาตัวญาติแปลว่าญาติเหรอ ก็ได้แต่ว่าญาติมันแปลว่า ลูกน้อง สมมติว่าคนเรามีลูกน้องอย่างดวงชะตานี้ เขามีอาชีพ ทำงาน ตั้งเต็นท์ขายรถเก่าซื้อรถเก่ามีลูกน้อง ต้องคอยดูแลเช็ดถูซ่อมแซม แล้วก็เอารถไปทดลองให้กับลูกค้าดู ให้ลูกน้องก็เป็นมหาอุบาท ก็หมายความว่ามันก็มีเรื่องหงุดหงิด สั่งอย่างนึงเหมือนกับสั่งขี้มูกเนี่ย ก็มีปัญหาต้องคอย หงุดหงิดไปกับไอ้ลูกน้องด้วยอย่างนี้เห็นไหม หรือในอีกในหนึ่งก็บอกว่าโอ้ ชีวิตเขาเนี่ยนะเป็นเรื่องที่ต้องให้ ญาติพี่น้อง มาพึ่งพาอาศัยจนหงุดหงิดรำคาญ อย่างนี้คุณก็ถ่ายได้ หรือว่า ชะตานี้มีมีสามีคุณเนี่ย ทำงานทำการเนี่ยนะ โอ้เหนื่อยหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลาต้องมีปัญหาสารพัดต้องแก้ไข คุณก็ทายก็ได้เห็นไหมครับ คุณลองเทียบดูว่าโมนที่สิบเอ็ด เอาตัวคู่กรรมมาชี้สองสองเบิ้ลเอาสองไปทาย กลับมาม้วนที่สองว่าเปิดเผยการแก้ไขว่าถ้าเลขเบิ้ลบวกหนึ่งเอาสามทาย แค่นี้แหละครับท่านเปรียบเทียบตัวท่านเองนะครับ ว่า มันไหมดีกว่ากันเยอะไหมท่านก็ต้องบอกเออ ดีกว่าจริง ทีนี้ พอตัวนี้ตัวคู่กรรม กรณีเลขสองมันไม่ใช่เลขสองไปแล้วคู่กรรมมันกลายเป็นเลขสาม เลขสามก็วุ่นไปหาเสาอาตมา สามชี้เจ็ด ทุกขัง บาปเคราะห์ทั้งคู่ เราก็มาหาสิครับ หาเหตุผล ว่าไอ้เจ็ดมันทุกขังเรื่องอะไรวะ สามกับเจ็ดนี่มันอะไรทะเลาะกันแล้ว ก็มันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องทะเลาะกัน เราก็เอาเจ็ดตัวนี้ทุกขังมาอ่านบรรทัดบน เจ็ดแปลว่าทำหนังแปลว่าอาชีพนะ อาชีพทุกขังเหนื่อย เจ็ดเป็นกระดุมพระ ทุกขังกระดุมพระโอ้โห ต้องหาทุนวิ่งหาทุนต้องกู้เงินเข้ามา เต็นรถยนต์เต็นหนึ่งท่านลองไปดูที่เขาขายรถยนต์นะฮะเต็นเต็นหนึ่งนะครับ รถยนต์ก็ต้องมีประมาณสิบคันนะครับ มันถึงจะน่าดูชม ถ้าเต็นไหนมีรถสองคันนะครับคนมันเดินผ่านไปโอ้ยเต็นนี้กระจอก มีอยู่สองคัน เพราะนั้นเต็นเต็นหนึ่งเนี่ยมันต้องมีทั้งรถญี่ปุ่นรถยุโรป รถอะไรต่ออะไรมันต้องมีหลายๆอย่างให้เขาเลือก แต่บางคนมันบอกอยากจะซื้อรถเบนซ์ มาเต็นนี้ไม่มีเบนซ์มันก็เดินผ่านไปเพราะนั้นเต็นนี้มันต้องลงทุนหาเบนซ์มาไว้ อยากจะเล่นรถ บี เอ็ม เต็นนี้ก็ต้องมีเอาเวลามันมีทำไงครับ มันก็ต้องลงทุนสิครับ เพราะนั้นสามชี้เจ็ดนี่แปลว่าเหนื่อยและเกิดในเรื่องการหมุนเงิน หมุนเงินเลขเจ็ดนี่แปลว่าหนี้ครับ คุณจำไว้นะเลขเจ็ดแปลว่าหนี้ ตกลงสามีคุณเนี่ยนะ ทำงานเก่งจริงแต่ว่าต้องเป็นหนี้ เพิ่มหนี้หาหนี้ใส่ตัว เลขเจ็ดแปลว่าทาสีเออ ทาสีแปลว่า เหน็ดเหนื่อยแต่รับผิดชอบก็แสดงไม่โง่ ถึงแม้จะกู้เงินก็มาลงทุนมากมายก่ายกอง แต่เขาก็ประคับประคอง ในเรื่องเงินกู้มานี้ ไม่ให้สูญสลาย ต่อมาบรรทัดที่สี่เป็นมหาโภคะ เป็นเคหัง เคหังนี่แปลว่าหลักฐานตำแหน่งหน้าที่เป็นมหาโภคะ แสดงว่าสามีคุณเนี่ยนะนอกจากจะฉลาดราชาต่างๆแล้วเจ็ดตัวนี้ ต้องกู้หนี้ยืมสิน แต่กู้หนี้ยืมสินมันก็เพิ่มพูนเป็นกิจการที่มั่นคงเป็นปึกแผ่น มีเต็นท์ถาวรมีบ้านถาวรมีทรัพย์สินดีขึ้น ก็นี่แหละครับ เหนื่อยต้องยอมเหนื่อย หนี้ต้องเป็นหนี้ แต่เป็นหนี้แล้วใช้หนี้ ที่สุด แต่ก่อนมีรถสองคัน กู้เข้ามา มีรถห้าคัน ขายไปมีกำไรไป ก็กู้มันมาอีกเจ็ดเป็นเจ็ดคัน ขายไปขายมาใช้หนี้ไปหมดแล้ว หนี้ก็ยังไม่หมดแต่ก็ยังมีบ้างแต่มันมีรถยนต์อยู่ในเต็นท์ทั้งสิบกว่าคัน ก็อย่างนี้แปลว่าทรัพย์สินเพิ่มพูน หนี้คือหนี้ หมดไม่หมดไม่รู้แต่ว่ามันก็มีทรัพย์ขึ้นมาเรา มันก็น่าสนุกสนาน